สวัสดีครับ มาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับข้อที่ สิบสี่ เนี่ยนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ยาวมาก แต่ถามแค่ลักษณะใดมีโอกาสพบได้น้อยที่สุดในรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นการถูกควบคุมโดยยีน สาม คู่นะครับ เป็นเรื่องของยีนหลายคู่นะครับก็จะเป็นโพลียีนก็ได้นะครับ เสร็จทีนี้มันเป็นภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นภาพแบบนี้เนี่ยเนาะก็น่าจะเป็นเรื่องของ sex link นะครับเนาะ sex link ซึ่งคำว่า sex link นะครับ หมายถึงว่าอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มันก็จะไปด้วยกันอะไรเลยประมาณนี้เนาะซึ่งเรามาลองตีโจทย์กันดีกว่านะครับ มาลองตีโจทย์กันดีกว่านะครับ สีดอกของพืชชนิดหนึ่งเนี่ยถูกควบคุมโดยยีน สาม คู่นะครับ ก็คือ A B C นะครับแอลีน A เนี่ยถูกควบคุมโดยสีแดงแอลีน B ถูกควบคุมโดยสีเหลือง และ C ถูกควบคุมโดยสีน้ำเงินนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า A กับ B นะครับจะอยู่ใกล้กัน ส่วน C เนี่ยจะอยู่ห่างกันสุด ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะเกิดการพับเว้ากันนะครับ มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย A กับ B น่าจะมีโอกาสมากกว่าเนาะ หรือ B กับ C น่าจะมีโอกาสมากกว่า A กับ C นั่นเองเนาะ อะไรที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะที่ควบคุมส่งไปร่วมๆกันได้นะครับ ทั้งสามอลีนเนี่ยเป็นเด่นสมบูรณ์ต่ออลีนด้อย หมายถึงว่าเป็นการสมบูรณ์แบบเด่นนั่นเองเนาะ ควบคุมลักษณะแบบไม่มีจุดสี A B C ตามลำดับ ทั้งสามนะครับอยู่บนโครโมโซมเดียวกันและถูกควบคุมของลักษณะร่วมกัน ถ้าให้จีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเนี่ยซึ่งมีจุดสีน้ำเงินปึ๊บมาผสมกับ A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเนี่ยซึ่งกลีบจะไม่มีจุด ลักษณะใดที่มีโอกาสพบได้น้อยที่สุดเสร็จทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าเนาะข้อนี้มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ทริคเสร็จทีนี้นะครับ เราลองเอาไอ้ข้อที่จีโนไทป์ที่เขาให้มามา cross กันดีครับ B ใหญ่ B เล็กใช่ไหม C ใหญ่ C เล็กนะครับ แล้วก็ A เล็ก A เล็กหมดเลย A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กนะครับ ดังนั้นแล้วเนาะ A นี่นะครับก็มีโอกาสเจอได้นะครับทั้ง A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก ซึ่งซึ่งถ้ามันพบโอกาสน้อยมากที่สุด เรามักจะนึกถึง A เล็ก A เล็กใช่ไหม B เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็ก C เล็ก ซึ่งอันนี้มีโอกาสพบได้น้อยที่สุดใช่ไหมเราอาจจะไปตอบข้อหนึ่งแต่จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ได้ตอบข้อหนึ่งเนาะนะครับ มันมีวิมันมีอะไรที่มันยากกว่านั้นอีกเนาะนะซึ่งข้อนี้นะครับเราจะต้องมองภาพอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือ อะไรที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปพร้อมด้วยกันได้กับอันที่มันอยู่ไกลๆอย่างเช่น A กับ C ไอ้ตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะยากมากนะครับเนาะเราลองมา cross A กับ C แบบให้มันดูยากๆกันดีเนาะ A กับ C เนี่ยนะครับ ถ้า A เฉยๆเนี่ยก็จะกลายเป็น A เล็ก A เล็กใช่ไหม เนาะ B B ก็ B เล็ก B เล็ก แล้ว C ล่ะ C นะครับ เราลอง เอ่อ C ที่มัน น่าจะมีโอกาสได้ก็คือ C ใหญ่ C เล็ก อะไรแบบนี้ใช่ไหม เรามาลองมาดูกันดีกว่าเนาะ ลบอันนี้ไปก่อน กลีบดอกนะครับ เป็นจุดสีแดง และจุดสีเหลือง จุดสีแดงหมายถึงอะไรครับ หมายถึงแอลลีลไหน จุดสีแดงหมายถึง A ใช่ไหมครับ สีเหลืองก็คือ B นะครับ ซึ่ง A กับ B นะครับ มันมีโอกาสมากเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดกันเนาะ มันอยู่ใกล้กันมาก ก็คือมันก็ยังมีโอกาสพบได้มากนะครับ ตัดไป ส่วนไอกอไก่เนี่ยเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึง คอควายกลีบดอกเป็นจุดสีเหลือง และจุดสีน้ำเงิน สีเหลืองคือตรงไหน สีเหลืองคือตรงไหน คือ B ใหญ่ใช่ไหมครับ สีน้ำเงินคือ C ใหญ่ อ่า มันเริ่มห่างกันแล้ว อ่า ก็ลอง ลองวิเคราะห์กันดูเนาะ ส่วนงองูนะครับ กลีบเป็นสีน้ำเงินกับจุดสีแดง สีน้ำเงินคือจุดไหน นั่นก็คือจุดไหนนะครับ เปลี่ยนสีดีกว่า น้ำเงินก็คือ C ใช่ไหมครับ สีแดงก็คือ A เนาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า A กับ C เนี่ยห่างกันมากเนาะ ห่างกันมาก แสดงว่ามันน่าจะมีโอกาสน้อยที่สุด ก็ลองตอบไปก่อนเนาะ ทีนี้มาดูที่ไม่มีจุดสี ที่ไม่มีจุดสีก็คืออัลลีนที่มันเป็น recessive แบบนี้หมดเลย ใช่ไหม ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดอยู่นะครับ มันมีโอกาสเกิด แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้ แต่ที่มันเป็นจุดสีน้ำเงินและจุดสีแดงเนี่ย สีน้ำเงินคือ C สีแดงคือ A มันจะมาคอสกันแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกัน มันก็แบบค่อนข้างที่จะมีโอกาสยากอยู่นิดนึงเนาะ คำตอบก็คืององูนั่นเอง และข้อนี้นะครับ เป็นอะไรที่มัน
ผมจะมือไปเหรอ